ครับ สำบายดี ตอนสายๆ ที่บ้านสวนวัชรพลสวนอิงดอย โอ้ย พี่น้อง หญ้าไหม โอ้ย มาตัดไปให้งัวนี่เด้อ ไผก็ได้ ผู้ใดมีงัว <laughs> ผมตัดออกดิ ปีผ่านมา เอ้ย เดือนผ่านมา ปีผ่านมา พลังงานบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย <laughs> แซงกันขึ้นซะก่อน มันหลายเวียกโพด พุ้นล่ะ ป่าอ้อยเพิ่นงามคือกัน <laughs> บ่ มันบ่ธรรมดาพี่น้อง <laughs> ร่องกลางนี่ละสิได้ปลูกบักนาว กอไผ่ก็งาม ย่างเลาะเบิ่งให้กำลังใจ มื้อรุ่นจั่งมาว่ามัน ต้องเอาหญ้าออก ถอนรากถอนโคนก่อน จั่งค่อยตัดนำก้น ส่วนมากก็รัศมีอยู่ใต้กกบักพร้าวนี่ละ บ่ค่อยได้ย่างมาทางพี้ปานใดเด้ มันยาวกว้าง โดนๆ จั่งได้ย่างเลาะ สัปดาห์ละครั้ง ตรวจเช็คเบิ่งศัตรูและแมลงต่างๆ สิรบกวนหมากพร้าว ซึ่งเขาก็ใกล้สิได้ 2 ขวบแล้ว วันที่ 1 สิงหานี่ละ พุ้นน่ะ ตะไคร้งามให้งามขาด <laughs> ย่างเลาะซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้อง ให้กำลังใจ ตรวจเช็คเบิ่ง ถ้าเทื่อศัตรูด้วงมะพร้าวมาลอยเจาะ <laughs> ต้องเบิ่งซุมื้อเด้ มื้อละรอบสองรอบ พุ้นล่ะ กอไผ่ มาเด้อ มาเด้อ หมาน้อยเร็ว มา <laughs> โอ้ กอไผ่ มือ แผ่เป็นตาหน่ายพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังขึ้น สิมีฮ่มมีเงาต้น กล้วยก็กำลังใกล้สิพอบ่มแล้ว หลายเครืออยู่ น้อยก็จั่งสิได้เอาอาหารมาให้ปลา โดนๆ ให้เทื่อหนึ่งเด้ อาหารธรรมชาติบ่อึด <laughs> หมาน้อยมันมาบ่ได้ เอ้า ลอยนะ ข้ามสามาเลยคันเนี่ย โอ้ บ่ละ กอไผ่ ได้ส้นฮ่มเลย ปลูกแป๊บเดียว ย่างเลาะเบิ่ง เช็คตรวจบักพร้าว มันมีศัตรูรบกวนบ่ บ่มีก็ได้ไปก็สิได้มากรีดอยู่ดอก เสียหญ้าไปพร้อม กรีดไปพร้อม หมู่เพิ่นก็ทันได้หว่านข้าวคือกันล่ะ เพิ่นได้เป็นข้าวนาสวน ข้าว 3 เดือน ข้าวดอ ก็สิพร้อมเพิ่นพุ้นละ อยู่ทางบ้านได้สวน บ้านนาป่าชุมชนก็ได้ เดี๋ยวนี้เกินมาเฮ็ดงานอยู่บ้านสวนวัชรพลพุ้นละพี่น้อง ขึ้นมาทำงานอยู่ที่นี่ ช่วงแลงๆ บ่ายๆ ก็ลงไปทำงานอยู่พุ้นอีก ทำงานสองหม่อง เบิ่งหญ้าคา ขึ้นเร็วเลยพี่น้อง ไปนำกันอุดหลุด <laughs> ไปนำกันอุดหลุดเลย ถือว่าโอเคอยู่ดอก อันนี้มันเป็นด้วงเจาะไว้ตั้งแต่พู้นตัวนี้ แต่มันได้น้อย <laughs> มันมาจอบลอยเอาที่เผลอ เราต้องตรวจเช็ค สิได้ เนี่ย สิได้กรีดออกอีกพี่น้อง ทำเสาให้อีก ทำจากล่างขึ้นมาบนพี้ ทำอยู่ด้วยเสานี่ รีแพอยู่ด้วย <laughs> ลมพัดกล้วยหักเสียดาย เอ้า บ่ว่ากันเนาะ ภัยธรรมชาติ กล้วยกำลังงามหักเบิดนี่ มาอุ้มน้ำบ่ได้เด้ พุ้นล่ะ กกตะไคร้นะ ไม่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาเอานี่เด้อ <laughs> บ่ขายดอก ให้ซื่อๆ <laughs> ปาโถ มันสามารถลอยข้ามน้ำสามาได้ เงือแต่ว่าสาลึกๆ ท่วมหลังสร้าง เก่งไหมหมาน้อยตัวนี้ มันถืกฝึกมาแล้วตัวนี้ ถืกฝึกมาแล้ว <laughs> อ้าว ต้นไม้ก็กำลังใหญ่ กำลังโตเต็มที่ พาพี่น้องเลาะมาซื่อๆ นี่ล่ะ ฝนบ่ตกมื้อนี้ ไคอยู่ มื้อคืนนี่ก็ตกนิดๆ หน่อยๆ แต่บุ <laughs> แต่ว่าบ่ตกแฮง น้ำลดระดับลงแหน่จักหน่อยแล้วล่ะ <laughs> กล้วยหึมหลายก็บ่งามที่พี่น้องไปเลย มันแฉะเกินไปก็ไม่ดี ผมดักรอบไปนี่มีหนังสือบ่ อันยามบ่ดักไล่แจ้งอยู่เมื่ออยู่ อันยามดักก็บ่มีซ้ำ มันเป็นซั่นตั๊ว แต่ว่ามีปืนนกบ่แล มีแหปลาบ่ว่อน แม่น <laughs> สุภาษิตโบราณเพิ่นว่าไว้ บ่มีผิดดอกพี่น้อง มีปืนนกบ่แล มีแหปลาบ่ว่อน ว่าซั่น แบกแหไปอย่างดีบ่ว่อน อันยามบ่แบกไปว่าซั่นบ่ดีปานนั้น <laughs> อวดเอาเด้อหลาย หญ้าท่วมไว้นี่ล่ะ มันเปียกมันเฮ็ดยาก ให้ฝนทิ้งช่วงไปจักน้อยๆ นั่นล่ะ แปนเตือนละ <laughs> มันหก ก็เขียวสบายตาดีอยู่ล่ะแต่ว่ามันเป็นหญ้าวัชพืช แต่ว่าอยู่โคนต้นบ่ปานใดหรอกนิดๆน้อยๆเน้นหนักที่โคนต้นรัศมี1 เมตรแต่ละด้าน ใบหอดใส่เอาหญ้าออกขนาดพี่น้อง <laughs> ใบหอดใส่เอาหญ้าออกหอดหัน นะเฝ้าใหญ่เด้อ เฝ้าใหญ่เฝ้าตัว ตัววันตัวคืน นี่แหละผลงานของด้วงมะพร้าวมาเจาะ เขาก็เลยต่อยอดใหม่นี่พี่น้อง ต่อยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว มันประดับไล่ๆเลยละ พอจะได้มาไปปลูกเด้อ <laughs> พอจะได้ก็มาไปปลูก ต้องทำเสาหรือว่ากรีดเดือนละครั้งจะได้มากรีดอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ว่าท่านได้กรีดดอก เฮ็ดงานแนวอื่นไปเรื่อยๆก่อน แถวละ4 ต้นพี่น้อง แถวละ4 ต้น ปีหน้าจอดกันมับ <laughs> ปีนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มมีโฮมได้ส้นได้ เข้าแล้ว ผมสงสัยผมว่ามันด้วงเจาะวะเนี่ยแมงข้ามมันเจาะเนี่ย เอ้ย ดูก๋วยเอาหน่อยไงเนี่ย เปิดเบิ่งอยู่นี่ล่ะ มันเจาะย่ำขึ้นพี่น้อง มันเจาะย่ำคืน นี่ดิเป็นขวยเอาเหาะเอง มันบ่ย่านแต่มีตัวยานี่ มีบ่ตัวมันบ่ใส่นี่ บ่เห็นตัวไหม เจาะกินแล้วก็หนี ว้าย ขนาดเลาะอยู่ซุมื้อไหม บ่ธรรมดาจ้ะ กินอิ่มแล้วหนีจ้อย นี่แหละเพิ่นว่ากินอิ่มแล้วมีไม้แก้วอยู่ที่นี้มันแม่นอีหลี ทำไมผมย่างเลาะซุมื้อไหม บ่ได้บ่ได้เด้ <laughs> ถ้าแม่นขวยอ้อยออกมาเนี่ยแม่นโลดละ อันนี้บ่มีดอก <coughs> จะว่าอะไร ยานี่สารเคมีเอาบ่อยู่เลยเด้ <laughs> ย่างตรวจเช็คให้มัน เป็นผิดปกติเป็นขวยเอาเหาะนิดๆแม่นละเขาละ นี่บ่เห็นตัวสงสัยสิบินไปทางอื่นน่ะ โอ้ มาโมโหแต่ว่า <laughs> ตรวจเช็คดูสิเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มีต้นหนึ่งไว้แต่ว่าก็ บ่มีปัญหา <laughs> ไม่มีปัญหา เศรษฐกิจ สำคัญสำคัญ ใบก็เริ่มสิถ่ายคราบแล้วใบใต้ ตรวจเช็คเดี๋ยวเบิ่งจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวมีดมากรีดออก <coughs> ยังตรวจเช็คอยู่นี่นะ เจ็บปานนั้นยังพลาดไปต้นหนึ่งอยู่ มันกำลังเริ่ม มันมาบ่ทันนี่เบิดแองแซงแล้ว <laughs> เพิ่นสินำบ่ เพิ่นสิพยายามเบิ่งเช็คเบิ่งอยู่ทุกต้นนี่พี่น้อง มันสิได้ใช้เรดาร์จับเพิ่นต้นนี่ จับหาศัตรูหาด้วงแรด <laughs> สิมาเจาะ ปาดโธ่ ปาดโธ่ เฮาเหลียวไปมันสิผิดสังเกตโลดดิ เป็นควายเอาเหยาะขึ้นมา <laughs> อันนี้บ่มี ถือว่าผ่านดิ มีเหลียวเห็นโลดนี่ นำกาบเขานั่นน่ะ มันแซ่บมันหวานเนาะ <laughs> เห็นไหม โอเค ปลอดภัย โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs> ตรวจเช็คแต่ละมื้อแต่ละเช้านี่ ต้องหมั่นตรวจหมั่นเช็คดิ ยิ่งบักพร้าวเฮากำลังสิใหญ่นี่ <laughs> ตรวจเช็ค พี่น้องผู้ปลูกพร้าวน้ำหอมโซนอีสานบ้านเฮา มันเป็นหน่วยเด้อ ผมมาได้ขายแล้วดิ ผมก็เลยมาเอาทดลองเบิ่งแปลง ไปซื้อใหม่ ปี 2 ปีมาแล้วล่ะ จะครบ 2 ปี เดือนสิงหานี่ล่ะ แต่มื้อเริ่มปลูกพร้าวน้ำหอมมา นะครับ ก็เป็น 2 ปี <laughs> ครบ 2 ปีเต็ม เอา สำบายดีพี่น้อง บ่อยากเว้าหลายอย่าห่างดอก โอ้ วินมองเลย ซั่วสิมาจากไกลๆ พุ้นดิ ใช้เวลาโดนเติบเด้นี่ บ่มีคลิปสั้นดิ <laughs> บ่มีคลิปสั้น นี่คือการขยายตัวของเขาพี่น้อง แห้งมาแล้วเขาก็สิงะออกแบบนี้ <laughs> ของเขาเอง เขาก็มีแต่มาตัดแต่งออกซื่อๆ เอ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อ สำหรับพี่น้องเพื่อนๆ เกษตร ชมรมกลุ่มผู้ปลูกบักพร้าวน้ำหอมอีสานบ้านเฮา หม่องผมอยู่นี่ก็คือบ้านนางิ้วหมู่ 12 เขาเอิ้นหมู่บ้านอิงดอย บ้านเลขที่ 170 ตำบลนาคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง พิกัดกับบ้านในอยู่หมู่ 12 หน้าวัดดาวดึงส์นะครับ มีหยังอยากขอคำชี้แนะ ผมพอมีความรู้นิดๆน้อยๆ เป็นกูหลกกูรู้ให้ได้อยู่นิดๆน้อยๆ ได้อยู่ เพราะว่ามันประสบผลสำเร็จมาแล้วนะครับ เอา ขอบคุณ ขอบคุณที่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เบิ่งแยงกันเสมอเสมอ เอา สำบายดี สายๆ ของมื้อนี้ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามครับผม